สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผม สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะมารีวิวตัวโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ True Smart สี่ จี ห้าจุดศูนย์ นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ การทัชสกรีนก็ลื่นไหลพอสมควรหน้าตาสวยงามนะฮะ แต่หลายๆคนจะบอกว่าค่อนข้างจะหน่วงนิดนึงนะครับผม การใช้งานก็ถือว่าดีนะครับ และที่สำคัญก็เป็น สี่ จี Lite นะครับ สี่ จี Lite ก็ความเดี๋ยวมาทดสอบ Speed Net ให้ดูนะครับ สี่ จี Lite อ่าตัวนี้ผมมีแอปพลิเคชัน Speed Test นะฮะ เดี๋ยวจะ test ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่า ความเร็วของอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อยู่ในระดับที่ดีเลย โอเค เริ่มการทดสอบนะครับ <coughs> นะครับ ขึ้นมาประมาณหนึ่งเมกนะครับ โปรโมชั่นที่ผมใช้คือ อ่า รายเดือนนะครับหนึ่งเมกะไบต์ของทาง True เขา แต่ตอนนี้สัญญาณอาจจะไกลนิดหนึ่งนะครับ มองโลกในแง่ดี นะครับ นะครับ <laughs> มองโลกในแง่ดี โอเคนะครับ ก็เลยได้ ศูนย์จุดแปดแปด อัปโหลดยังได้เมกกว่าๆนะครับ ดาวน์โหลด ศูนย์จุดแปดแปด เมกะไบต์นะครับ ส่วนอัปโหลดได้ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เมกะไบต์นะครับ ตัวเฉลี่ยก็คือ หนึ่ง เมกนั่นแหละครับ โอเค เดี๋ยวกดย้อนกลับไปดู สเปคเครื่องกันดูนิดหนึ่งนะฮะ ไปที่ตัวตั้งค่านะครับ ดูสเปคเครื่อง ใช้งานได้นะครับ Wi-Fi ซิมใช้ได้สองซิม ซิมแรกจะเป็น สี่ จี นะครับ ซิมที่สองจะเป็น สอง จี ซึ่งไม่เหมาะกับการเล่นอินเทอร์เน็ต จะเหมาะกับการ รับสายโทรเข้าโทรออกสำหรับซิมสอง อืม มันจะมีซิม สาม จี นะครับ ถ้าเกิดเอามาใส่ซิมหนึ่งนะครับ ซิมเพื่อนๆถ้าเป็น สาม จี ขอย้ำก่อนว่าถ้ามาใช้เล่นอินเทอร์เน็ต มันจะไม่ค่อยเสถียร เพราะผมลองเอาซิม สาม จี อ่ะมาใส่ซิมหนึ่งที่เป็น สี่ จี ปรากฏว่ามัน ทำงานได้ไม่ค่อยดีเลย เวลาเล่นอินเทอร์เน็ตหรือว่า test speed เน็ต มาน้อยมากเลยครับ โอเค ไปดูสเปคกันดีกว่า นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ใช้ซิม True ที่เป็นอ่า สาม จี อยู่ไปอัปเกรดฟรีที่ True Shop ทุกสาขานะครับ ฟรีด้วยนะครับ ผมไปเพิ่งเพิ่งผมไปอัปเกรดมาแล้วจาก สาม จี เป็น สี่ จี Lite นะครับ อ่ะ ต่อเลยนะครับ สเปคเครื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ โอเคนะครับ หน่วงนิดๆไม่เป็นไร ใช้งานได้สมราคา คือตอนที่ผมไปก็คือ มันมีโปรโมชั่น ซื้อเครื่องในราคา หกร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ แล้วก็ใช้เน็ตโปรเขา สามเก้าเก้า หนึ่ง ปี สัญญา หนึ่ง ปีนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเราได้เน็ตฟรีแล้วก็ได้เครื่องฟรี เหมือนเราผ่อนเครื่องไปในตัวเลยนะครับ เพียงใช้บัตรประชาชนของท่านใบเดียวนะครับ อ่ะ ต่อเลย หมายเลขรุ่นนะครับ มาดู เดี๋ยว นิดนึง วาดรูปสอ ปากกาแดงแล้วกัน มาทีละตัวนะฮะ นั่นคือหมายเลขรุ่นนะครับ สี่ จี Smart Max Smart สี่ จี Max ห้าจุดศูนย์ นะครับ ตรงปากกาแดงที่ขีดให้ดู ต่อไปเป็นเวอร์ชัน Android เนี่ยครับ หกจุดศูนย์ แล้วนะครับ สี่จุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่ง หกจุดศูนย์ แล้ว อันนี้เป็นเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ แล้วนะครับ ปิดก่อนนะฮะ กดไม่ได้นะฮะ คาดเคลื่อนนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าอัดไปด้วย บรรยายไปด้วย กดย้อนกลับ โอเคนะฮะ อาจจะสะดุดนิดนึงเพราะผมยังไม่ค่อยชินกับมัน ต่อไปมาดู พื้นที่จัดเก็บดีกว่านะฮะ รอมให้มาแปดจิกนะครับ หน่วยความจำนะฮะ ส่วนแรมให้มาหนึ่ง นะครับ ดูหน่วยความจำทั้งหมดนะฮะ จะเห็นว่า ศูนย์จุดเก้าศูนย์ จิกะไบต์ นั่นหมายความว่าก็คือ แรมที่ให้มา หนึ่งจิกนะครับ รอมก็จะให้มาแปด เอส ดี อ่าฮะ รอมให้มาแปดนะฮะ ดูที่ผมใช้ใช้ไป สองจุดหกสาม จาก ห้าจุดหนึ่งแปด รอมเราแปดจิกนะครับ พอมันลง ซอฟต์แวร์โปรแกรมอะไรของมันแล้วเนี่ย มันจะเหลือเห็นแค่ ห้าจุดหนึ่งแปด จาก แปด นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยว่า รอมแปดทำไมมีแค่ห้านะครับ ไอ้ที่หายไปคือเขาลงระบบข้างในโทรศัพท์เราเนี่ยฮะ ผมก็ลืมชื่อมันเรียกไงนะครับ ความไหลลื่นพอได้ ความหนืดพอควรนะครับ ในราคาที่ สี่พัน กว่าๆก็ถือว่าใช้ได้ดี เขาก็จะมี เอช ที วี ให้เราดูไปดูทีวีได้นะฮะ มีไอพวก iService Application ไอคอนต่างๆ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยนะฮะ ดูดูแล้วก็ พอใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือหน้าตาของเจ้า True Smart สี่ จี ห้าจุดศูนย์ นะครับ สี่ จี Max ห้าจุดศูนย์ หวังว่าคงเป็นที่ชื่นชอบนะครับ ลองไป ดูดูกัน เผื่อใครสนใจที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ ขอบคุณที่เข้ามาชมรีวิวนะครับ สวัสดีครับผม
Wow.